สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ ก็เป็นอีกวันเนาะ ไม่ใช่อีกวันแหละนะ <laughs> หลายวันแล้วนะคะ
มาแล้ว
ก็ผลไม้ของเรานะคะ
ไม่ออกรถตะกร้าเลยนะ
ไม่ได้สักตะกร้าแต่
วันนี้ก็จะเหมาเอง
เราก็ต้องให้ช้างทานเนาะนะคะ สามทุ่มแล้วนะคะ เราต้องพักผ่อนนะ เพราะว่ากลางวันเนาะ เราไม่ได้มีเวลาให้ช้างอยู่ไลฟ์สดกันนะคะ เราก็ต้องพาช้างเข้าป่าเนาะ ก็เราจะทำการป้อนน้องๆเลยนะคะ ถึงแม้ว่าวันนี้มันจะไม่ได้สักตะกร้า แต่เราก็ต้องให้น้องช้างทานนะคะ เพราะว่าเขาไม่ได้ทานผลไม้ออนไลน์มาสองวันสามวันแล้วนะคะ สามวันแล้วนะคะ ไม่ได้ไลฟ์สดนะคะ ก็ป้อนเลยนะคะ
ปีเตอร์เอากระมังมาลูกไป
ติเตอร์ลุกเร็วครับ ป้อนเองเลยครับ
ในกระมังนู่นกระมัง
ใจสปอร์ตนะครับ ขวัญน้อยของเรา <laughs> ติเตอร์เหมานะคะ
ปีเตอร์เมาเลยวันนี้
ก็ต้องให้น้องทานนะคะ
กระมังไฟอยู่ไหน
ก็ต้องยอมรับว่านะคะ ผลไม้ในเดือนนี้เนาะ เราก็หยุดไปหลายวันเนื่องจากพี่เย็นนะคะ ป่วยไม่สบาย แล้วก็ผลไม้นะคะ เราก็หยุดไปหลายวัน เพิ่งมาไลฟ์วันนี้ก็ไม่ออกสักตะกร้านะคะ ยังไม่ได้ทานเลยสักตะกร้าเนาะ
น้องปีเตอร์บอกเมาให้เลยครับ
ก็ไม่ได้ไลฟ์หลายวัน คุณแม่ เอฟ ซี ก็คง
เชือกละห้าเอ้ยกระมังละห้า
เอ่อ ไม่ได้เข้ามานะคะ ก็คงจะลืมๆกันไปแล้วนะคะ <laughs> ก็เลยเหมาเองเลยนะคะ ก็ป้อนเลยนะคะ
หมดเลย
เอากล้วยเอาอ้อยใส่เลยนะคะ ให้น้องติวเตอร์เหมากันเองนะคะ ไลฟ์ไม่ได้กันสักตะกร้าเลยนะคะ คะแนนที่เรามีที่เราไลฟ์มาก่อนๆนู้นเนาะ เราก็ใช้ทุกวันนะคะ ถึงแม้ว่าวันไหนเราไม่ได้ไลฟ์เราก็เติมน้ำมันรถนะคะ ต้องยอมรับเนาะนะคะ เติมน้ำมันรถหลายอย่างนะคะ แล้วก็ในหลายๆปัจจัยนะคะ ในการดูแลช้างเนาะ ก็เลย อ่า คะแนนมันก็ร่อยหรอนะคะ เราก็ไลฟ์กันไม่ได้นะคะ ก็ไม่มีคะแนนมาเติมเต็มตรงนี้นะคะ เพราะแต่ละวันน่ะนะคะ เราไลฟ์ผลไม้แค่วันละยี่สิบตะกร้านะคะ คุณแม่ เอฟ ซี เนาะ แค่วันละยี่สิบตะกร้านะคะ ยังไลฟ์ไม่ได้เลยนะคะ ยังไม่หมดกันเลยนะคะ ก็ไม่รู้จะทำยังไงกันแล้วนะคะ อีกสองเดือนน้องฝ้ายกว่าจะได้เข้าโครงการกว่าจะได้มีคะแนนเดือนนะคะ มาหล่อเลี้ยงชีวิตของพี่เย็นนะคะ พี่เย็นก็ยังตกงานอยู่นะคะ เราก็ต้องสู้นะคะ ถึงแม้ว่าจะไม่มีคะแนนเข้ามาเลยนะคะ อย่างวันนี้ก็ไม่มีคะแนนเข้ามานะ สองสามวันแล้วนะคะ เราก็ไม่มีคะแนนนะคะ เข้ามานะจากผลไม้เลยนะคะ สักตะกร้า เพราะว่าเราไม่ได้ไลฟ์นะคะ คะแนนที่ใช้ในแต่ละวันมันก็ลดน้อยถอยลงไปนะคะ เรื่อยๆเนาะ ในใน
ด้วยเอามาเลย
ในตะกร้านั้นด้วย เออ มาเลยลูก ก็ทำอย่างไรได้นะคะก็
บัวดำ
สงสารช้างนะคะ เอ็นดูน้องๆช้างเนาะ เราก็ ต้องป้อนให้ น้องๆช้างทานเลยนะคะ อย่างพี่เย็นหิวแล้วนะคะ พี่เย็นบอกว่าหิวแล้วหิวแล้วหิวแล้วนะคะ <laughs> หิวแล้วจะได้ทานแล้วนะคะ พี่ฝ้ายก็บอกว่าหิวแล้วนะคะ ตั้งตารอ นะโชคดีที่นะยังพอมีบัวหิมะให้น้องทานบ้างนะคะ ช่วงก่อนกลับมาจากป่าเนาะ ตอนกลับมาจากป่า พี่ฝ้ายจ้าสวยก่อนเร็วทำยังไง
จ้าสวยค่ะ
จ้าสวย จ้าสวย
จ้าสวยค่ะ
สวยจ้าสวย
ยายจ้าสวยมากนะ
เออจ้าสวยมากนะนะคะ น้องติวเตอร์บอกว่าจ้าสวยมากนะนะคะ เป็นคนยกผลไม้ให้นะคะ ก็ได้ทานแล้วนะคะ ป้อนกันเองนะคะ วันนี้ เอฟ ซี อ่า เอฟ ซี ควานใหญ่ใจสปอร์ตของเรานะคะ สวัสดีครับก่อนเร็ว
สวัสดีคร
สวัสัดีครับนะควานใหญ่ใจสปอร์ตตัวจ้ามั่นกินขนมเก่งด้วยนะคะ
บ
ก็ <laughs> ป้อนเองเลยนะคะ วันนี้น้องติวเตอร์บอกว่าป้อนเองไม่มีคุณแม่ เอฟ ซี นะคะ เข้ามาป้อนเลยนะคะ สักตะกร้าก็ไม่ได้นะคะ คะแนนในการซื้อกล้วยซื้ออ้อยก็ไม่มีนะคะ หลายวันแล้วนะคะ ไม่มีคะแนนเข้ามานะคะ ที่จะซื้อกล้วยซื้ออ้อยให้น้องช้างทานเนาะนะคะ เราก็ใช้คะแนนที่เรามีนี่แหละนะคะ ให้กับน้องๆนะคะ ได้ทาน ไปก่อนเนาะนะคะ ก็ถือว่านะคะ คิดอันนี้คิดเอาคิดว่า ก็ถือว่านะคะ เป็นกำไรชีวิตให้น้องๆช้างเนาะนะคะ ถึงแม้ว่าจะไล่ไม่ได้สักตะกร้าก็ต้องให้น้องช้างทานเนาะ เพราะว่าเขาไม่ได้ทานมาหลายวันแล้วนะคะ ได้ยินเสียงจากพี่ฝ้ายนะคะ <laughs> ส่งสัญญาณบอกว่าหิวนะคะ ดนตรีก็จะดังหน่อยนะคะ เพราะว่าไม่ได้ไลฟ์ผลไม้มาหลายวันเลยนะคะ อ่า สับปะรดของเราก็หมดนะคะ สับปะรดของเรา ก็หมดเกลี้ยงเลยนะคะนู่น
หายหมดเลย
คือนะคะ อ่า สับปะรดมารอบนี้หมดเร็วเนื่องจากว่าฝนตกนะคะ เราไม่ได้พาช้างออกป่าทุกวันเนื่องจากว่าฝนตกก็อยู่บ้านกันก็อาหารมันอาจจะเปลืองหน่อยเนาะนะคะ ในเรื่องของหญ้าของสับปะรดก็เลยนะคะทำให้นะคะ ต้นสับปะรดนี่หมดเร็วนะคะ ก็ได้ทานแล้วนะคะ อย่างน้อยก็มี อ้อยมี อ่า กล้วยนะคะ ให้ดูเขารู้ปอกเปลือกด้วยนะพี่เย็นนะ ให้กับน้องฝ้ายน้องเย็นได้ทานกันนะคะ วันนี้ <laughs> นะคะ ก็ได้ทานกันแล้วนะคะ ดูใบหูของแต่ละเชือกก็จะโบกสะบัดพัดไปพัดมาแบบนี้นะคะ คุณแม่ เอฟ ซี นะ นี่คือความสุขที่ช้างได้รับเนาะ เราก็วันนี้ถึงแม้ว่าจะไม่มีคะแนนเข้ามานะคะ
อยู่ไม่ได้
ถึงแม้ว่าจะไม่มีคะแนนเข้ามานะคะ
กินได้เหรอ
แต่เราก็ไม่ทิ้งน้องๆนะคะ ก็ยังรักแล้วก็เอ็นดูนะคะ ยังอยากให้พวกเขาได้ทานผลไม้กันอยู่ วันนี้ก็ได้ทานบัวหิมะกับ
แม่นี่คือหวีเกาหัวของพี่ฝ้าย
ผลไม้ที่เราป้อนกันเองนะคะ
ของพี่เย
วันนี้ไม่มีคะแนนเข้ามานะคะ ก็ไม่ท้อถอดใจนะคะ เราก็จะมาสู้กันใหม่ มันอาจจะมีท้อบ้าง มันอาจจะมีเหนื่อยบ้างนะคะ เพราะว่า เราซื้อผลไม้มาเนาะ เราก็ไม่มีทุนที่จะไปต่อนะคะ ก็เท่ากับเราเอาทุนมาซื้อให้น้องช้างกินทุกวัน มันก็หมดไปทุกวันแล้วทุนบางส่วน เราก็ต้องเติมน้ำมันที่จะไปตัดหญ้าไปตัดหญ้าอยู่ที่บ้านโนนพยอมนะคะ ก็ไกลหน่อยนะคะ ก็หลายกิโลนะคะ มันก็ต้องใช้น้ำมันในการวิ่งไปวิ่งมาทุกวัน นะคะ แล้วก็หลายๆอย่างนะคะที่ต้องใช้
แม่นี่คืออะไรอ่ะ
คะแนนในทุกวันเลย
แม่มาดูให้หนูหน่อย
มันก็ไม่มีคะแนนเข้ามา มันก็อาจจะมีเหนื่อยบ้างท้อบ้างเนาะ
แม่ แม่
นะคะ เพราะว่าตอนเนี้ย ยังไม่มีคะแนน
แม่ดูให้หนูหน่อยมันคืออะไรอ่ะ
อะไรอะครับ
ตรงนี้อ่ะ
มันยังไม่มีคะแนนเข้ามานะสำหรับน้องฝ้าย
ดูให้หนูหน่อย
และก็น้องเย็นเลยนะคะ ก็ยังต้องรอเนาะนะยังต้องรอความมั่นคงหลายๆอย่าง
มันคืออะไรอ่ะตรงนี้อ่ะ มันคืออะไรทำไมมันเป็นสีดำ
ตรงไหน
นี่ตรงนี้อ่ะข้างๆของมันคืออะไร แมงเหรอ
ไหน
แมง
อ๋อ แมลงลูก แมลงเกาะพี่เย็น <laughs> น้องติวเตอร์บอกว่าอะไรนะคะ
แมง
แมลงเกาะพี่เย็นนะคะ
เรียกว่าแต่เห่าแล้ว
ไม่ใช่หานี่เย็นเย็นเย็น
พี่เย็นเขาก็น่ารักนะคะ น้องฝ้ายเขาก็น่ารัก
เออ
ด้วยเหตุนี้แหละนะคะ เราจะใจร้ายใจดำกับเขาไม่ได้นะคะ ต่อให้ไลฟ์ไม่ได้เราก็ต้องให้กินนะคะ <laughs> ใช่ไหม ตาแป๋วขนาดนี้จะให้อดได้ยังไงนะคะ ก็ต้องให้กิน เพราะว่าไม่ได้กินมาสามวันแล้วนะคะ ที่ไม่ได้ไลฟ์ผลไม้เลยนะคะ ก็วันนี้ขอบคุณนะคะ น้องติวเตอร์เนาะ <laughs> ขอบคุณน้องติวเตอร์ ขอบคุณแม่ควาน ขอบคุณพ่อควานนะคะ ขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี ทุกท่านที่มาป้อนนะคะ ขอบคุณคุณแม่ใหม่ที่ทำให้เรามีทุนก่อนหน้านี้เนาะ นะคะ ที่ อ่าไว้ซื้อกล้วยซื้ออ้อยให้น้องทานนะคะ เราก็เอาทุนตรงนั้นแหละนะคะ มาซื้อให้น้องๆได้ทานกัน เพราะว่าเราก็ไม่ได้ไลฟ์มาหลายวัน เราก็ไม่มีคะแนนเข้ามาใดๆเลยนะคะ เราก็ใช้คะแนนตรงเนี้ยนะคะ ทุนที่ไลฟ์มาก่อนๆนะคะ ก็ล่อยหลอลงนะคะ ทั้งน้ำมันนะคะ ทั้งผลไม้นะคะ
พี่ฝ้ายเอาผมปลอมมาให้
<laughs> ที่เราต้องซื้อในทุกวันเนาะนะคะ ก็ ไลฟ์เพียงแค่ยี่สิบตะกร้านะคะ มันก็จะเหลือคะแนนในการเติมน้ำมันเพียงไม่กี่ร้อยคะแนนนะคะ เพราะว่าบางส่วนเราก็ต้องซื้อกล้วยซื้ออ้อยให้น้องทานด้วยนะคะ
พี่ฝ้ายผมปลอม
วันนี้ก็ นะคะ จะขออนุญาตนะคะ ปิดคลิปไว้เพียงแค่นี้นะคะ
ผมปลอม
ก็ฝากรอยยิ้มของเด็กๆนะคะ สาวๆของเราไว้ด้วยเนาะนะคะ ไว้อ่า อย่าเพิ่งทอดทิ้งน้องนะคะ เป็นกำลังใจให้กันและกันไปนานๆนะคะ ถึงแม้ว่าไม่ได้มาป้อนผลไม้มาพูดคุยส่งกำลังใจก็ยังดีนะคะ คุณแม่จ๋าเนาะ นะคะ จะได้ไม่เงียบเหงานะคะ เป็นกำลังใจให้เรามีพลังสู้ต่อการหายไปนะคะ มันอาจจะ
กินได้ใช่ไหม
<laughs> เหนื่อยแล้วก็ท้อใจ เลยทีเดียวเนาะนะคะ เพราะว่านะคะไม่มีแม้แต่สักคอมเมนต์ไม่มีแม้แต่ กำลังใจนะคะคำพูดสติกเกอร์นะคะ <laughs> เข้ามามันก็อาจจะทำให้เราแบบนะคะ เหนื่อยบ้างเนาะแต่เราก็จะไม่ไม่ถอยนะคะจะสู้ต่อ นะคืออย่างน้อยๆมีกำลังใจอะค่ะเป็นกำลังใจให้นะสู้ๆนะนะคะยังอยู่ยังรักยังเอ็นดูนะคะถึงแม้ไม่ได้เข้ามาป้อนอย่างน้อยคำพูดอะค่ะมัน มันยังเติมพลังอย่างอย่างถ้ามีคำพูดเข้ามาเนาะเราก็ต้องให้น้องกินอยู่ดีนะคะ ก็มันยังดีนะคะคือเข้าใจว่าบางครั้งเนาะบางบางทีนะคะคุณแม่ เอฟ ซี อยากป้อนแต่ก็ไม่มีกำลังที่จะป้อนอันนี้ก็เข้าใจอย่างมากเลยนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้กันนะคะเนาะ นะคะก็เดี๋ยวเราก็จะขออนุญาตปิดคลิปเพื่อที่จะพักผ่อนก่อนนะคะ